สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ คาเฟ่เมะคาเฟ่นะคะที่หาดเจ้าหลาวนะคะทุกคนบรรยากาศก็สไตล์ญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกของคาเฟ่ก่อนนะคะว่าตกแต่งแบบไหนนะไปเลย เข้ามาบรรยากาศก็ดีนะมีที่จอดรถให้ตรงนี้ข้างหลังเป็นภูเขานะทุกคน สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ มีซากุระด้วยนั่นเห็นปะเห็นต้นซากุระข้างในไหม โอเคเดี๋ยว แพรรี่จะเดินเข้าไปดูนะคะ โอ้ยสวยมากเลย มีต้นมีต้นซากุระด้วยทุกคน โอ้โหซากุระสวยงามเลย ดูดิอย่า งามงามมีประตูสีชมพูตรงนั้นด้วย เออเขาก็โอเคนะทำดีอยู่น่ารัก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นคาเฟ่ไหม เออแต่ว่าเขาย้ายไปไว้ตรงนู้นแล้ว
ถ้าเป็นเทศกาล
เออเป็นเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่ารักดีอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรคะเนี่ย อืมอ่านว่าอะไร จริงไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะคะนี่ กล้วย เจอกล้วยสองต้นตรงนี้ ซากุระปะทะกล้วย นี่เลยกล้วยหวีเบ้อเร่อเลย บรรยากาศก็ จะร่มรื่น open air ประตูสีชมพูสวยมากเลยนะคะทุกคนมาเที่ยวกันนะคะที่หาดเจ้าหลาว Normal temperature. โอคาปูชิโน่เย็นแก้วหนึ่งค่ะ
วันนี้พาทุกคนมาจิบคาปูชิโน่เย็นนะคะที่คาเฟ่ในหาดเจ้าหลาวนะคะ ชื่อคาเฟ่คาเมะคาเฟ่นะคะ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะทุกคนแล้วก็มีมุมให้เช็คอินเยอะเลยนะคะทุกคนใกล้ๆกันนั้นนะคะ ก็จะมีสวนสไตล์ญี่ปุ่น มีต้นซากุระสีชมพูให้ถ่ายรูปเล่นด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย